สวัสดีค่ะ วันนี้มีหมอกเล็กน้อยนะคะ จะพาชมนะคะ เมื่อวานนี้ไม่มีนะคะ วันนี้มีหมอกก็เลย พาชมนิดนึงนะคะ ไม่พระจันทร์ พระจันทร์เห็นพระจันทร์ด้วย เช้าๆมาก็ชม นกชมไม้นะคะ หลังจากที่เดินเสร็จแล้วนะคะ เห็นหมอกก็เลย รีบถ่ายไว้ก่อนแล้วกันเนาะ นั่นนะคะบนบนยอดเขา เห็นชัดแต่เราอยู่ไกล เราอยู่ไกลนะคะก็เห็นแค่นี้เนาะ นี่ซูมนะคะ บนยอดเขายอดเล็กนะคะ บนยอดนั้นก็จะสวย ยอดนี้สวยอ่ะ นี่เหมือนเขาฟูจิเลยอ่ะ <laughs> ฟูจิของญี่ปุ่นอ่ะ ยอดนี้นะคะ ยอดเนี้ย ยอดนี้สวยเนาะ มันมีหมอกอยู่ตรงยอดเขาพอดีแล้วมองไม่เห็นยอดเขาด้วยนะ ยอดนี้สวยนะคะ ยอดเนี้ย เดี๋ยวดูนานๆหน่อยแล้วกันนะคะ มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆนี่นะคะ เช้ามาชมธรรมชาตินะคะ อารมณ์ดีๆเนาะ อันนี้อันนี้ไกลๆเนาะอันนี้ อันนี้ระยะไกลนะคะ ระยะไกลก็เห็นก็เห็นชัดนะคะว่าลูกเนี้ยมันมองไม่เห็นนะคะ มองไม่เห็นยอดเขา เพราะว่าหมอกมันกั้นอยู่เนาะ ซ้ายกว่านี้นิดนึงก็จะไม่มีแล้วนะคะ ชอบตรงนี้แหละ ดูตรงนี้แหละชอบชอบมองนะคะชอบมอง ก็ได้ยินเสียงนกไหมคะเสียงนกก็จะได้ยินนิดหน่อยเนาะ เช้าเช้า เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาชม พาชมรังนกนะคะแป๊บหนึ่งนะคะลูกนี้มองแทบไม่เห็นเลยนะลูกเนี้ย แต่เขาลูกนี้เล็กเอ้ยเล็กกว่านะคะ ไม่สูงเท่าไหร่มองไม่ค่อยเห็น ลูกนี้สวยกว่า แล้วก็เห็นหมอกชัดกว่าเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูนกนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ อยู่ข้างๆรั้วนี่เอ๊ะเห็นนกมันจิ๊บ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 มันอยู่ในในรังนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอากล้องมาตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่เนี่ย ผิดผิดผิด รังนกรังนู้นนะคะ รังนู้นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเข้าไปในบ้านมันมันย้อนแสง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดกล้องไว้ก่อนเดี๋ยวเข้าไปในบ้าน โอ้ซูมอยู่เนี่ยซูมอยู่ นี่นี่นะคะรังเนี้ยรังเนี้ยลูกๆเยอะมากเลยนะคะ รังนี้ลูกๆเขาเยอะมากๆเจียวจ้าวน่าดูนะตอนเย็นๆนะคะแต่แต่ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงนะคะ ลูกเยอะมากๆบินเข้าบินออก สงสัยกำลังหัดบินเนาะ ตอนเย็นๆเนี่ยถ่าย เออไม่ได้ถือกล้องมานะตอนเย็นๆเห็นเขาแบบว่าเจียวจ้าวน่าดูเลยแบบ ครอบครัวใหญ่เลยนะคะครอบครัวเนี้ยอยู่บนต้นมะพร้าวเนาะ เป็นรังนกกระจาบนะคะรังนกกระจาบ นกกระจาบนี่เขาก็ ก็จะขยันทำรังนะคะมีความแบบ มุมานะอดทนมากๆไม่เหมือน นกกระจิบกับนกกระจอกนะคะ กระจิบกระจิบก็จะเอ่อกระจิบก็จะเอ่อเอ่อจะแบบอีกรังหนึ่งเนาะนกนกกระจอกนี่เอ๊ะนกอะไรนะที่เขาทำรังแบบ ทำรังแบบ เหมือนจานนะทำรังแบบเล็กๆเล็กๆนะคะเล็กๆเหมือนเหมือนชามนะเล็กๆเหมือนชามเลยเนาะนกอะไรจำไม่ได้เคยอ่านข้อมูลแล้วจำชื่อไม่ได้ว่ามันรังนกอะไรเล็กมากเลยนะคะไม่มีที่ซ่อนตัวเลยนะคะเล็กแบบว่าเหมือนแบบเอ่อเอ่อถ้วยน้ำจิ้มอะไรประมาณนั้นเลยนะคะเล็กๆเองเนาะ ไม่เหมือนกันนกแบบเนี้ยแบบที่เห็นอยู่ในนี้นะคะมัน แบบเขาแบบขยันอะขยันทำรังเนาะ ขยันแล้วก็แบบมีความมุมานะมากๆถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับคนนี่นะโหแบบ ค่อยๆเอา เอ่อ หญ้ามาทีละกิ่งทีละกิ่งนะคะเหมือนใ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 นคลิปในคลิปช็อตคลิปหนึ่งเห็นไหมคะที่ ที่ในช่องนี้ที่ลงไปนะคะที่มีเอ่อที่มีนกอ่ะที่มีนกสองตัวเกาะ เกาะอยู่บนเอ่ออะไรสายไฟฟ้านั่นแหละนะคะนั่นแหละ เอ่อนกตัวหนึ่งเขาจะคาบ เอ่อ คาบหญ้าเนาะถ้าดูดีๆนะคะ วันไปถ่ายไว้ชอบมากเลย ชอบเอ่อตรงนั้นมากๆเลยตรงตรงตรงตอนที่เขาแบบคาบหญ้ามาแล้วเขาก็มาเป็นคู่เนาะ อีกตัวหนึ่งคาบหญ้ามาเพื่อที่จะไปทำละทำรังนะคะถ้าถ้าดูดีค่อยกลับไปมองนะคะน่ารักนะคะมุมนั้นน่ะน่ารักมากๆก็เลยเอามาลงเป็นเป็นช็อตที่ ลงเมื่อเมื่อวันเมื่อเมื่อวันซืนนี้มั้งนะคะที่ช็อตสั้นๆนั่นแหละนะคะ ที่พาชมยามเอ่อ บรรยากาศยามเช้านั่นแหละนะคะ น่ารักดีอ่ะ แต่มองไม่ออกนะว่านั่นคือตัวนกอะไรนะคะแยกแยะไม่ค่อยเป็น <laughs> นี่นะคะ ก็พาชมนก โอ้ยไม่ออกมาโชว์ตัวเลยอะ่ะ ดูดิกล้องจับตั้งนานแล้ว ไม่ยอมออกมาโชว์ตัวเลยนะคะ นิ่งสนิท นิ่งสนิท แต่ว่าเสียงเสียงดังนะ <coughs> เสียงเขาดังอยู่นะคะร้องจิ๊ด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 เนี่ย เนี่ยรังนี้นะคะ ก็มีรังหลังบ้านอีกรังหนึ่งนะคะ ที่วันก่อนไปขึ้นไลฟ์อันนั้นน่ะ เห็นเห็นเอ่อเห็นพ่อแม่นั่นแหละนะคะ ออกมาจากรังนะคะ แล้วก็เอ่อขณะที่ไลฟ์สดอยู่เนาะเขาก็บินออกมานะคะ สักครู่หนึ่งก็มีบินเข้าไปด้วยนะคะ อันนั้นเป็นเอ่อตอนตอนไลฟ์สดที่อยู่หลังบ้านนะคะ ที่เอ่อเขาทำอยู่ตรงเอ่อ ต้นลำไยนะอันนั้นอ่ะ อันนั้นทำอยู่ต้นลำไยนะคะ ก็อยู่ต้นบนต้นมะพร้าวแบบนี้ อยากเห็นตอนออกมาจังเลย ไม่ยอมออกมา อันนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำนะคะ แท้งน้ำตอนนี้ซูมอยู่นี่ไม่ซูม นี่เป็นแท้งน้ำนะคะ เพราะว่าบ้านเราไม่มีเอ่อ เอ่อไม่มีน้ำประปานะคะ เป็นบ้านนอกบ้านนอกนะคะ ไม่มีน้ำประปาเลยต้อง เจาะบาดาลนะคะ แล้วก็ก็สูบน้ำนะคะ สูบน้ำเข้าไปในแท้งนี้นะคะ สูบน้ำบาดาลขึ้นไปเก็บบนแท้งนี้แล้วค่อยนำมาใช้นะคะ ส่วนเวลาวัดระดับนะคะ วัดระดับเราก็จะวัดแบบนี้นะคะ เห็นเห็นเห็นสีแดงๆไหมคะเนี่ยเนี่ยอันตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะวัดระดับว่าตอนนี้น้ำอยู่ในระดับไหนนะคะ ตอนนี้แสดงว่าน้ำน้ำเกือบเต็มนะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งข้อนะคะ เห็นไหมข้อแรกอันนี้นะคะ ข้อที่สองตรงนี้ น้ำน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือน้ำค่อนข้างเต็มนะคะ อีกเหลืออีกข้อนึงก็จะเต็ม ถ้าเราถ้าเราเปิดปั๊มปั๊มน้ำขึ้นไปนะคะ เปิดเอ่อถ้าไอ้แดงๆตรงเนี้ยนะคะไอ้ไอ้ ไอ้ที่วัดระดับมันลงมาถึงพื้นนี่แสดงว่าน้ำเต็มนะคะ ถ้าเราลืมนะคะ น้ำก็จะล้นออกมาตรงเนี้ยนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะมะนาว มะนาวตรงนี้ก็ ก็จะแบบว่า <laughs> น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมประจำนะคะมะนาวมันตรงนี้เป็นสวนมะนาวนะคะ ตรงนี้ ก็เช้าๆไม่รู้จะพาชมอะไรนะคะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ ไม่สั้นเลยนะเนี่ยอุ้ยตายแล้วเกือบสิบนาทีคุยไปคุยมานะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ น้องนก บ๊ายบาย น้องนก <laughs>